สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมวันนี้ผมมาแข่งทัวร์ ROV ของ แอด วี นะครับผมวันนี้ผมมาพักร้อนกับครอบครัวนะครับซึ่งตอนนี้อยู่จังหวัดพะเยา Moowan ชนะทีมพี่ดอยเซอร์ชนะไป สองศูนย์ เดี๋ยววันนี้เราเจอพี่บอมคนป่านะครับรอบแปดทีมสุดท้ายทีมนี้ตึงมากๆซึ่งถ้าชนะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันรอบชิงซึ่งตอนนี้รอบชิงมีทีม Hybrid X ชนะทีม First One ไปนะครับผมชนะไป สองศูนย์ เดี๋ยวเราเจอกันรอบชิงแล้วกันสิ่งที่เป็นอุปสรรคของผมตอนนี้เลยคือเราไม่ได้ซ้อมนานแล้วไม่ได้แข่งมานานแล้วอาจจะเสียความมั่นใจไปผมไม่กลัวเลยผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวเน็ตหลุดผมอยู่บนเขาด้วยจังหวัดพะเยาหวังว่าเน็ตจะไม่ปิงแล้วตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วด้วยเตรียมพร้อมที่จะแข่งรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
และนี่คือทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมดวันนี้นะครับผมก็มาถึงรอบชิงก็เป็น Hybrid X ชิงกับวานอยนะครับผม
ไอ้ไม่ล่างมีตัวเดียวนะล่างมีตัวเดียวเมื่อกี้อ้อยไอ้คิราผมบน
ไม่แน่ใจว่าตัวเดียวนะคิรา
เคล่าสุด
เนี่ยใช่ใช่คิราล่าสุดอยู่บน
พอนะเว้ยตรงนั้นน่ะ
เคได้เคได้ คิราอยู่บนเว้ย
เอาวะมีหน้าเอ้ยโตมา
มาดิมาดิถ้ามึงลองถึงเอาเลย
ตัวเดียวปิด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 
เฮ้ยสวยเพื่อน บนบนแตกบนแตกปล่อยเลยไม่เป็นไร
ปล่อยบน
เราเรากันกลางเราโฟกัสกันกลาง เราเปิดมังกรได้ปะ
ปีปีหน้ามีฟิกมันน่าตีดังแต่มันจะเล่นเรานะ
เฮ้ยมันคอแล้วมันคอแล้วมันคอแล้ว
มีคอมันมีคอ
มวยมวยมวยมั่วมวยมั่ว มวยมั่วจัดเลย
มวยมวยเกี่ยวหัว
ได้หมดด้วยน้องได้หมดได้หมดได้หมดดูดีดูดีมีสจวตอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยกีฬากีฬากีฬา
กูดูอยู่กูดูอยู่เพื่อนกูดูอยู่
มันเอานี่ จะตัวเอานี่อ่ะ
โอ้โหไม่ถึงว่าเพื่อน
ตัวแปดแล้ว
จวนหมดว่า
ไม่เป็นไรเพื่อน
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วกูว่าเราไฟดีมากเลยเมื่อกี้
เอาว่าตรงกลาง
ยากยากยากกูเคลียร์ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวยสวยสวยดูคีร่าหน่อยคีร่าหลุดคีร่าหลุดคีร่ามีโอฟอยู่นะคีร่ามีโอฟอยู่ มีโอฟมีโอฟ
สวยมากเลยอ่ะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
รีคอรีคอรีคอระวังรีคอ
แล้วเตี๋ยแล้วเตี๋ย
คิดจะหมดแล้วคิดจะหมดเคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ ไอ้คีร่ามันออกโอฟนะเว้ย
เอาล้างหน่อยเอาล้างหน่อย
มันเจ็บเยอะอยู่
คีร่าคีร่าโอบเหรอ
ใช่ใช่คีร่าซื้อโอบมา โอ้โหมัวมัวจัด
ไม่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 ผักกับมัน
ขอเป็นอย่าง
ดึงมา
ไปก่อนนะถอยก่อน
เวฟบนเข้านะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยกูต้องเคลียร์บนนะเว้ย
อืม
มันมันหายไปเปิดดักแล้ว
ใช่ใช่ต้องรีบเคลียร์รีบเคลียร์
ไอ้ภูมิระวังภูมิ
รีบเคลียร์รีบไป
พี่ภูมิ
แต่ทำปะวะ
โดนแปะโดนแปะ โดนไล่อ่ะ
กูรอดนะกูรอดกูรอดกูรอด
มีหน้าเจ็บนะมีหน้า
มัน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 
ดึงมาได้ป่ะกูกูกู
เจ็บมาก
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
หมดแล้วนะ
ดึงสวยแล้วดึงสวยแล้ว
มีมีหน้ามีล็อกชิวมันมีชิวนะมันมีล็อกชิวนะ
โอเคครับ
มีดอเรียฮิวอ่ะ
ได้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 คุมแดงแล้วได้คุมแดงแล้ว วิระวังนะพี่ น่ากลัว
ไม่ได้วะ
เดี๋ยวโอ๊ยแปะสองรอบแปะ
เฮีย
ตัวฟิกแปะเออสิบเจ็ดสี่ศูนย์
น่าต้องเล่นว่ะหมายถึงว่าเรา
แล้วมันสิบเจ็ดสอง
ไอ้ กูไม่มีฟรีกว่าเพื่อน
ไม่ หมายถึงว่าเราต้องเล่นจะต้องเล่นตัวหน้าเนี่ยดูแลดี
ได้อยู่พรุ่งนี้เราได้ หักให้
กูจับแล้วกูจับแล้ว
กูมีแต่ฟิกันตีนะเว้ย
ๆโอ้ชิต
เรื่องดึงไหวอยู่นะ
มันมี ยังใส่ damage อยู่
ทำเต็มที่แล้วว่ะ
และยังไงน้องแก้วยังอยู่และเคลียร์ creep ได้ไหมน้องแก้วเคลียร์ creep เปล่าเคลียร์ creep ได้ไหมเคลียร์ creep ไม่ได้ creep เลือดเหลือนิดเดียวและเป็นเกมหนึ่งของไฮเบรก
สวยแล้วสวยแล้ว
นิดเดียว
อันอันที่สองไหมพี่พี่พี่
ไม่น่ามีอะไรพี่มีอะไรเปลี่ยน
เออ
มันดู
ตัวตัวนี้นะพี่
เออได้ได้ไม่เป็นไร
มูลากลับไปฟาร์มไอ้นะเขากลับไปฟาร์ม
ฟิกฟิกฟิก
เออเออสี่นาทีสามสิบสามสี่นาทีสามสาม
สวยเพื่อน
ได้ได้ได้ เล่นบนเราเล่นลึกเลยได้ปะ อย่ามันเคลียร์ง่ายอย่ามันเอ้ยมันมันเอ้ยเรียกเลยได้ สวยสวยสวยมันมันมันม้วนม้วนม้วน
ไม่แข่งไม่แข่งแล้ว
เอ้ยมาหมดนะ
จิตกลางนะ
ต่อรถต่อรถ เทียตัวเทียตัวเทียตัว
ได้ได้ได้หมดได้หมดใจเย็นเนาะสวยสวยสวย
เดี๋ยวเอาบุกเข้าได้
ล่างล่างกูเคลียร์แล้วล่างกูเคลียร์แล้ว
เออเราตีคอนไอ้นาคอสไปไปไปทำมิ่งแดงมาแล้วเว้ย
เออเดี๋ยว
เอ้มังกรได้ปะ
เอ้ย
เดี๋ยวผมมองมังกรด้วยเดี๋ยวผมมองมังกรด้วย
ไปดูไปดู
บัฟได้นะเว้ย
ให้พี่ให้พี่วานน้อยโซข้างหลังไหม
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยตายเออ
หยุดหยุดแล้ว
มันจะเอาสุดอ่ะ
ตายตาย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเราโผล่เราโผล่เลนห้างสองคนนะเว้ยระวังกลางโดนโดน
ไอ้นาคอสมั่วนะคอสมั่วดูเขาหน่อยนาคอสตายนะเว้ย เฮ้ยสวยน้อง
เฮ้ย
ได้บวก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 ได้
ไม่ไปแล้ว
ขอบอลนะขอบอลนะ
สวยสวยสวยบนไหลบนไหลบนไหลเว้ย เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ล่างคนเดียวเฮ้ย
วันนี้ไม่
แหลกได้นะเว้ยสี่ห้า
เออเล่นได้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามพัดอีกนิดให้
ปล่อยคนไปเลยเล่นเล่นล่างกลางพอเล่นล่างกลางพอ
เว็บล่างเข้าเว็บล่างเข้า
เล่นล่างเลยเล่นล่างเลย
อิกกี้ฟิกอิกกี้กิ้งแล้ว
กิ้งละกิ้งละกิ้งละ
ล่าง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  มีร้านด้วย ดึงดึงหน่อยไอ้ภูมิล้างจัด
ระวังนะคอนะ ดึงมาดึงมาพอแล้วพอแล้ว
เอา
กลับกลับไปไล่เอาของได้นะเว้ย
เอาเอาเอาดาร์กเอาดาร์กเอาดาร์กเราเอาดาร์ก
เราเล่นรอบๆไปนะ
ยกหย่อได้ยกหย่อได้เราเอ้ยเรียกวางวางวงในป้อมมันได้เลยนะเว้ย
เดี๋ยวแจวเดี๋ยวแจว
วางป้อมวางวางวางวงในป้อมมันเลย
เล่นได้เล่นได้นะเขาโผล่
เอ้ยนะไอ
กูเจ็บกูเจ็บ
เฮ้ย
ว่า
สวยน้องสวยมากสวยมาก
ไม่ได้
เฮ้ยกูตีอยู่ตาย
เอารถไป
ไอ้กูเกี่ยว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 
ตาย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 
เกี่ยวใครวะพี่ดูอยู่
มี มีวงว่ามีวงว่ามาก้าลองหาว่า
รถ
ไปเกิดใหม่ไป อ่ะพร้อมกันนะเรามาดูนะครับว่าจะแตกไหมจังหวะนี้ ยิงไล่ไขไปจังหวะนี้โตโร่ต้องเข้าไปค้ำแล้วรูอี้เรียกมาคีปยังเหลือแล้วคีปดูดิครับผมบอกแล้วว่ามันแตกแน่นอนนะแบบนี้ป้อมกลางไปแล้วนาคอนเข้ามาล้วงเจ้าภูมิกดแข็งไว้ และตรงนี้แตกไปสำหรับเจ้าภูมิแต่ว่าได้สามทางแล้วนะสำหรับวานอยทีม
เฮ้ย ได้ได้ได้จบได้จบได้
เว็บล่างเว็บล่าง
แทง
ให้กูแทงให้
ไม่จะคอยอยู่ไกลๆนะ
อุ้ยกูตาย กูตายนะเว้ยกูตายนะเว้ย คิดหมดคิดหมดคิดหมด
ยาวเลย
ได้ได้ชิวได้ชิว เฮ้ยเว็บล่างไม่สวยลืมดูเลยเว็บล่างพี่มาพี่มาพี่มาเป็นตัวละ
เอ๊ะ ปิดแล้ว
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
กลางนะกลางนะ
อุ้ยเชี่ยวพี่เตื่อมแพง
ตัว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 ขึ้นกลางได้ปะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก็เดี๋ยวพัก
เฮ้ยทำล่างแก้
เราเรียกได้เราเรียกได้เราเรียกได้
เฮ้ยเรามีบนนะเว้ย
เจ็บมากเจ็บมากสปินให้สปินให้ไปไปไป
จบได้เว้ย ตีแต่บ้าน
เกี่ยวให้เกี่ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแครี่มัน
เกี่ยวให้ เกี่ยวให้เกี่ยวให้
อันนี้ก็จบแล้ว
ตีแต่บ้าน
โดนมูราสับมาแล้วมูอันตายลงไปเปล่าเรียบร้อยแล้วโอ้หนึ่งต่อหนึ่งเกม
ขอโทษทีครับเพื่อน
ไอ้วามึงมีโอมึงกดโอแล้วกดวาร์ปได้
กดวัดแล้วกูตายเลยเพื่อน
เอาเลยครับเริ่มเกมที่สามครับใครจะขึ้นสองก่อนเพื่อขึ้นแท่นไปอยู่ใน match point ครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่งครับในรอบชิงนี้ เดือดเกิน
มันมีแต่มันมีคนรอ
เชี่ยกูโดนตาย
สกัดสกัด
สกัดบอลนะสกัดบอล โอเคสวย
มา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 
มันโดนจัดมันโดนจัดมันเดินติดแล้วด้วย อิกกี้ฟิก อิกกี้
อีกอีกอีก
อิกกี้
เดี๋ยวเล่นอีก
ว่าเราโดน
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไป
วันเดอร์เจ็บวันเดอร์เจ็บ Your team has
destroyed a tower. ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอล
มีเอลไซ
มันเจ็บนะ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 
เฮ้ยเราเราเราปล่อยเลยนะ
ล่างล่างล่าง
เออมันเจ็บนะเว้ยว่าเราเราแทงได้เว้ย
มันเดินหมดมันเดินหมดไม่ใช่
เพื่อนเพื่อน
อุ้ย
ก่อนครับอืมแต่วันนี้นิดเดียวเท่านั้นนะ
อ่าลิเลนาขึ้นมาปิดแล้วไหลมาครับสำหรับอิกกี้โยนไปแล้วอันตีไปลิเลนาหลบไปได้ฮะตรงนี้ยังไงเช็คเจอไหมหวาน้อยหาไม่เจอเข้าไปพยายามจะสับไปได้เล็กน้อยฮะตอดเลือดไปนิดเดียว
เฮ้ยปิดบนไหวเพราะว่าวันเดอร์ตัวเดียวเฮ้ยวันเดอร์มุดนะเว้ยวันเดอร์มุดบน
เฮ้ยมันเจ็บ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 
เราดูหน่อยเราดูหน่อย
เฮ้ยไม่เกี่ยวว่าวไม่เกี่ยวว่าว
เจ็บมันเจ็บ
มันล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว ตายตายตาย เอา dark เอา dark เอา dark เฮ้ยสกัดอันติดแล้วด้วย
มั่วสกัดมั่ว
เฮ้ย
ปอมในปอมในปอม
เอา
เฮ้ยล่างล่างล่างกลางนะดูดูดูล่างดูล่างดูล่างสกัดมาติแล้วดูดูนี่เล่นได้เล่นได้ผมล่างมันต้องเข้าสู่ เอาตัวหน้าพอนะดูสกัดกันดูสกัดกัน
อยู่อยู่อยู่
สกัดเลยสกัดสกัด
สกัดกดล็อกชิวสกัดกดล็อกชิว สวย สวยสวย
ว่าในการซ้อมทีมเขาจะแพ้ไป สามศูนย์ หรือ สองศูนย์ นี่แหละแต่ว่าวันนี้วันจริงนะ วันนี้วันจริงนะไม่เหมือนกันนะความตื่นเต้นเราแล้วตรงนั้นตายหมดเลยแบบนี้เอ็มหรือเปล่า สี่ต่อสามมาแบบนี้จะ end game ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจบไม่ได้เลยล่างเลยล่างสกัดสกัดล็อกชิวไปแล้ว
ไม่ไม่ใจเย็นมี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 
พยายามเจ็บพยายามเจ็บ
ดูหน่อยดิดูหน่อยดิสกัดสกัดสกัด
อุ้ยถอยเลยถอยเลยเทียตาย
เราเราเล่นเวกลางเพื่อน
เฮ้ยเรา
มันมันมันเคลียร์ยากเว้ยมันเคลียร์ยากเว้ยหาหาหาเพื่อน
นี่นี่กลางเนี่ย
ไล่ไอ้ไอ้ก้าวไล่เลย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 
กลางเนี่ยมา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  มากลางมากลาง
ได้ไล่ผมได้ไล่
สับแล้วสับแล้วเฮ้ยสับแล้วพี่ว่าไหวปะ
ไล่เลยน้องน้องไล่เลยพี่ไปพี่ไป
พี่ไปเลย
โซ่โซ่โซ่ ได้เดี๋ยวสกัดตัวเดียว
สกัดไปแล้วสกัดไปแล้วสกัดไปแล้ว
ไอ้ ตายวันเดอร์ตัวเดียววันเดอร์ตัวเดียว สวยว่ะ ไอ้ว่าแบกว่ะตานี้
เอียอะไรวะ love you อ่ะทุกคน
เกมนี้มันจริงๆครับพี่คือคือพลิกกันไปพลิกกันมาแลกคนละหมัดของจริง
เสีย dark แต่กลับมาได้ฮะสำหรับวาน้อยทีม
เอาละครับก็เป็นทางด้านของวาน้อยเข้าสู่ match point ครับพี่
โอ้เดือดจัด
ผมหมดแล้วผมหมดแล้วล่างสองกลางสาม
เอาไงต่อเราเราไงต่อ
ต้องต้องปล่อยล่างเนาะ
ต้องวัดขึ้นตรงนี้
เออบาง
ไล่กูเองกูเอง
ดูด้วยครับดูด้วยครับ
ถ้าถ้ามันผมถ้ามันโผล่บนเราค่อยว้าไปถ้ามันโผล่บนค่อยว้าไป เอาโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว
โอเคโผล่ห้าโผล่ห้า
ได้
ลังได้ลังได้ลังได้ลัง
เออชิวชิวชิว
มีฟิกเกอร์ก็หมดนะ มีฟิกเกอร์
ระวังนะมันอาจจะเล่นนะมันอาจจะมาห้านะเว้ย มาเล่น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  เอ้ยมันตีมีฟิกตีมีฟิกเอ้ยฉี่มั่วฉี่มั่ว สวยสัตว์สวยสัตว์สวยสัตว์
ไกลไกลเลยพี่ผมนั่งเครื่องบินไปไกลไกลไกลไปว่ะ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยได้เหรอ
ต่อก่อน
ที่ป้อมแต่ก็พีพีมองมองอยู่ครับมองมองอยู่แล้วผลักใส่ต้นไม้ครับจะเอาต้นไม้ลงไปก่อนแต่ว่าต้นไม้ครับเปิดดิเจเรียมออกมาครับและมีการค้ำมาในจังหวะนี้ครับทางด้านของ
โอ้ยตบไปโดนตีมี่ตาย และจังหวะนี้ก็พีพีโดนเก็บไปโดยอีกนิดครับพีพีเองจ้าโดนไล่มาและห้าต่อหนึ่งผิดเหลี่ยมหรือเปล่า
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
The
stronger the vanguard.
ไปกลาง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 ล่างไม่ได้ล่าง ไม่ได้วะต้องถอย ต้องถอยแล้วถอยเก็บ object ความคิดปงคิดป่ามาได้หมดเลย
The weak band together.
มังกรมังกรได้ป่ะเฮ้ยเราเราตนดักไอ้โต๊ะตีมังกรได้ป่ะ
ได้ได้ได้ตีได้
โอ้โหโอลามามาเล่นดัก
จะเล่นดักเลยเล่นมังกร
มันมันมันต้องเอาคืนไว้ก่อน
จะเอาอะไรจะเอาอะไรเอ้ยเอามังกรก็ได้ก่อนก็ได้นะ เอ้ยมันเทมันเทไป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  สู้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  เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย
เข้าเวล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 
รับรับรับ จบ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 
เยี่ยหมาไหนอ่ะ
แล้วโอ้โหมังกรสตันคู่
อุ้ยหวาน้อยเข้าไปล้วงเรียบร้อย เสียไวโอเลตไปแล้วตรงนี้น่าจะตายหมดหรือเปล่าก้อนพีพีออกมาไม่ได้เรียบร้อยโดนหมูหวานเก็บไปและตีมี่ตายหมดเหลือกันบ้านเพียงคนเดียวโอ้พระเจ้าและคีปกำลังดันมาอยู่
แทงเลยน้องเข้ามาแทงเลยน้อง
ได้ได้พี่ได้ได้ ตบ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  มาแล้ว
สวยว่ะ
พี่บอยมันก็เก่งนะนี่มา
เยี่ยมาแชมป์ว่ะ
แจม
มันได้ได้ไงวะมันไม่ใช่ทีมเต็งนะเว้ยนี่มันมีการดิวกันเกิดขึ้นหรือเปล่าฉันไม่เชื่อว่าน้อยซะด้วยโอ้โหเกมสุดท้าย เอ็ม วี พี ด้วย
สุดท้ายอยู่สวย
มึงไม่เอ็มมาตั้งนานโอ้สามต่อหนึ่งเกมครับวาน้อยทีม
จบไปแล้วนะทุกคนจบไปแล้วชนะเฉยเลย <laughs> ก็จะเหงาๆหน่อยนะอยู่คนเดียวเหลือเชื่อชนะได้ไงวะแล้วเป็นตี้เอวาด้วยนะเอวาที่ตัวโยนเลย ความรู้สึกของผมเลยอันดับแรกเลยหลังจากที่ได้มาลองแข่งอีกครั้งนะครับผมก็รู้สึกโลกนิดหน่อยตื่นเต้นมากๆรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาแข่งอีกครั้งไปนิดนึง <laughs> คือถ้าแพ้ด้วยความมั่นใจไปหมดเลยกูไม่กลับไปแข่งแล้วกูกลัวโดนด่า <laughs> แต่ตอนนี้ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังแข่งไหวอยู่ยังมีฝีมือพอสู้กับน้องๆยังไหวอยู่ในอนาคตก็รอชมนะครับรอติดตามก็อย่าลืมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะครับผมว่าผมยังจะกลับมาแข่งได้อยู่หรือเปล่ายังกลับไปแข่งให้ทุกคนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับมันว่ะแม่งได้กลับมาแข่งอีกครั้งอ่ะทุกคนสวัสดีครับ